จะเป็นยังไง ถ้าหากอยู่ดีๆ คุณก็ถูกเชิญไปเป็นสาวน้อยเวทมนต์ เออไม่ใช่สิ แม่มดสาว กับ Anime ไมแกะกล่อง เรื่องราวของห้าแม่มดสาว กับชีวิตประจำวันของพวกเธอ Maebashi Witch Original Anime แนวชีวิตประจำวันของสตูดิโอสไลซ์เรื่องราวของห้าแม่มดสาว ที่เติบโตภายในเมืองมาเอบาชิ อยู่ๆ ก็มีกบปริศนา เข้ามาชักชวนเด็กสาวทั้งห้าว่า
ให้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี
นั่นก็คือการให้พวกเธอนั้นกลายเป็นแม่มดมาเอบาชิ
ที่ตรงนั้นมันเป็นเมืองดังไฟ
ตู้เสื้อผ้าของพวกเธอนั้นก็กลายเป็นทางเชื่อมไปยังพื้นที่ลึกลับ ที่พาพวกเธอนั้นไปยังร้านดอกไม้มหัศจรรย์ที่ซึ่งพวกเธอนั้นร้องเพลง เต้นรำและทำให้ความปรารถนาของผู้คนนั้นเป็นจริง บัตรจับมือเท่าไหร่ครับ พวกนายคาดหวังอะไร คาดหวังตอนที่ 3 เหรอ อันนี้มันแนวไอรอนสาวนะเฮ้ย ตอนใหม่พร้อมญี่ปุ่น ทั้งเสียงญี่ปุ่นบรรยายไทย เสียงไทย และเพลงภาษาไทย ในแอป FLIXER และก็ซับไทยอย่างเดียวที่bilibili